เป็นยาสระผมเร็วๆนะครับ สวัสดีครับพี่สบู่ขอให้เป็นยาสระผมเร็วๆนะครับ
ไม่ได้ดิ
อ้าวแล้วไม่ปิดให้เหรอคะ ปิดแล้วไง ไม่คือตอนเนี้ยหน้าเจมส์เป็นอีกสีหนึ่ง
เอาหลี
ไฟตรงนี้ค่ะ
ไปที่พื้นค่ะ
ไฟที่พื้นจ้า
มีเซอร์ไพรส์วันเกิดมีเซอร์ไพรส์วันเกิด
ปิดหมดเลย
อ่ะ Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ เราโวยวายทำไม
พี่ชอบเหมือนพาลูกมาโรงเรียนเลยแต่งตัวเหมือนลูกแม่
อ้าวหมดเวลา3แล้วค่ะให้เวลา
พี่เจมส์
ค่ะวันนี้มาร่วม พูดถึงไงวันนี้
ใช่ครับวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสมาร่วมงานนะครับผม
แท็ก
เปิดตัวภาพยนตร์นะครับทาง Netflix นะครับชื่อว่า The Gray Man แล้วก็มาร่วมกับ Tag Heuer ด้วยวันนี้นะครับผม ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานครับ
เป็นไง
ความรู้สึกเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้อ่ะความรู้สึกส่วนตัวเรา
คือจริงๆอะผมมาชอบดู ภาพยนตร์แนวนี้อยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ารอดูเพราะว่าเขาบอกว่าเข้าวันที่
ต้องเข้าต้องเข้าอินขนาดนั้นแล้ว
22 เดือนนี้ครับผมก็เดี๋ยวจะรอดูเพราะว่ามีไรอันกอสลิงด้วย อยากดูครับ
เรา
จริงๆเรามีชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมอะ
นาฬิกาเป็นสาวกนาฬิกาอะไรไหม
น่าจะเนี่ยที่ผมใส่อยู่เลยครับผม
เออ ยังไงคะ
คาเมล่าครับผมอันนี้ก็คือด้วยความที่คือคอนเซ็ปต์คือผมก็ชอบคอนเซปต์ของ Tag Heuer อยู่แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่แบบเราสามารถสมบุกสมบันได้แล้วก็ไป adventure ได้อันนี้ก็เข้าคอนเซปต์ไป
แอบเล็งไว้หลายเรือนไหมคะเมื่อกี้เดินเดินดูก็ดู
มองเล็งๆอยู่
ครับ แอบเลๆครับว่าก็อยากได้กลับบ้านเหมือนกัน
มีโดนใจบ้างคะ
ครับ
แอบเล็งๆเลยไหมคะ
เราต้องระบุตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวเขาได้ยิน
อ๋อครับก็น่าจะเล็งๆเรือนนี้ไว้แหละครับผมก็ไม่แน่ใจว่าได้กลับบ้านไหมวันนี้
วิ่งเลยค่ะ
ไม่ได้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 วันนี้ได้มา ครับผม
อ่ะพี่เจมส์ฝากให้ติดตามไปที่ช็อปตรงบูธตรงไหน
ครับผม ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ Tag Heuer ด้วยแล้วก็สำหรับภาพยนตร์นะครับผม The Gray Man นะครับทาง Netflix นะครับผมจะเข้ามาที่ 22 นี้แล้วนะครับ
อ่ะพี่เจมส์ช่วงนี้เราวิ่งบ่อยมาก
ครับ ครับ
วิ่งทุกเช้าเลย
ก็ออกกำลังกายเรื่อยๆครับ
ล็อกคิวเลยไหมคะ6 โมงถึง8 โมงอะไรเงี้ย
แล้วแต่วันเลยครับมีแบบวิ่งเช้าบ้างวิ่งเย็นบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
อย่างตอนเช้าเราต้องนอนกี่โมงถึงจะต้องตื่นมาตอนเช้าเพราะ
ถ้าวิ่ง6 โมงก็ต้องตื่นสักประมาณตี 5:30ได้ครับ
นอนอ่ะ
นอนก็สักตี
คือเป็น
1ได้อะไรเงี้ย เที่ยงคืนแล้วกันเที่ยงคืน
คือเป็น ตั้งปลุกเองหรือพี่แอนโทรปลุกคะ
ไหวใช่ไหม
ก็จริงๆก็ไม่ได้ไหวหรอกครับคือบังเอิญว่าแบบพี่แอนเขาก็แบบชวนไปพอชวนเสร็จปุ๊บเราก็ มีหน้าที่ที่ต้องทำแล้วมันก็เลยต้องแบบว่าต้องพยายามตื่นให้ได้
ชวนด้วยน้ำเสียงยังไงคะ
ชวนด้วยน้ำเสียงเขาก็มานิ่มๆครับบอกว่าวิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะชวนด้วยความจริงใจ
<laughs> นาฬิกาปลุกกับพี่แอนอะไรปลุกก่อนกันคะ
คือปกติเวลาที่ตั้งนาฬิกาปลุกตอนเช้าแล้วถ้าเกิดจะไปวิ่งเองอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่แต่พอมีพี่แอนปุ๊บ ก็เลยต้องตื่นเลย
เสียงมันลอยมาในหัว
ใช่ไม่งั้นอาจจะแย่ได้สมมุติถ้าเกิดว่าเราเทวันนั้น
โอเคคนนั้น
พี่แอนก็จะโทรมาตอนเช้าเลยใช่ไหม
เขาก็จะไลน์มาว่าแบบถึงหรือยังอะไรเงี้ยครับใช่มันก็เป็นความหวาดระแวงในชีวิต ส่วนหนึ่งด้วย
มีเคยเทไปหรือยังคะมีเคยเทไหม
ยังไม่เคยเลยครับ
เออ
แต่ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าแบบ จะเทก่อนก็คือต้องบอกเลยว่าอ๋อแบบไม่ว่างจริงๆครับแบบติดงานไปถ่ายละครตอนเช้า
เออ
พี่แอนนี่เป็นนาฬิกาปลุกชั้นดีเลยใช่ไหมครับหรือไง
ใช่ครับเป็นบุคคลที่คือด้วยความที่พี่แอนเขาชอบออกกำลังกายตอนเช้าอยู่แล้วแล้วเราก็แบบบางทีลากยาวๆมาก็ขี้เกียจตื่นอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีพี่แอนก็คือทุกวันตอนเช้าก็คือต้องออกกำลังกาย
แต่พี่แอนบอกว่าเหมือนจริงๆไม่ได้ตั้งใจไปวิ่งแบบบางคนตั้งใจไปอวดรองเท้าใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ไปโชว์ accessory
เออ
ก็แบบเพลินๆก็ไปขิงเขาบ้างอะไรเงี้ยครับใช่เราก็พยายามที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยผมก็ยังพอวิ่งแบบสู้พี่แอนได้นะอะไร
เออเจมมีอะไรไปขิงบ้าง
นอกจากวิ่งพี่แอนทำชวนทำอย่างอื่นไหมคะพี่แอนเขาก็โยคะอะไรต่างๆนานา
มีครับผมก็ไปโยคะกับเขามา ไปเล่น กิจกรรมอื่นที่แบบว่าออกกำลังกายอื่นผมก็ไปเล่นกับเขาครับ ดูแบบไม่ค่อยแบบยกเวทเหมือนผู้ชายคนอื่นเขาเลย
ไปโยคะอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่มันมีแบบกิจกรรมอื่นๆอีกที่เล่นแบบกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไปเล่นกับเขาหมดเลย
อย่างนี้พอคนแซวว่าเป็นลูกรักพี่แอนเราชินกับคำนี้ยัง
ก็ชินมั้งครับ ใช่เพราะว่า
ยอมรับ
คือผมว่า เราอาจจะใช้คำว่าลูกรักไม่ได้อาจจะเป็นคนเดียวที่ยอมตื่นไปออกกำลังกายกับเรา คนอื่นเขาอาจจะแบบ
ปิดเครื่องไปแล้ว
ก็คงปิดเครื่องไปแล้วอ่ะแต่ว่าผมยังแบบว่า ได้ทำเป็นทำกรรมร่วมกันมาก่อน
ยังสู้ต่อยังสู้ต่อ
แต่ล่าสุดก็คือไปรวมกันสามพระเอกไปกับพี่แอน มีณเดชน์ด้วย
ใช่ใช่มีพี่แบร์ด้วยตอนนั้นก็เลยแบบคือวันนั้นนะผมก็แบบว่าลองทักไปว่าไปวิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าจะไปวิ่งกับพี่แบร์พอดีก็เลยบอกงั้นก็ไปด้วยกันเลย
คนนี้โฟกัสความขาวเลยค่ะของต้นขาค่ะ
ความขาวของต้นขา
ของเราค่ะคุณ
การวิ่งเราโฟกัสเรื่องความขาวของต้น
ไม่
เขา
ขา
พอภาพมัน
โฟกัสการเคลื่อนไหว
slow motion แล้วแบบโอ้โห
โฟกัสการเคลื่อนไหวย่างก้าวของเท้าเรา
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อที่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้นขาอะไร
เนื้อ
เรียกว่าเป็นการดูท่าวิ่ง
ทุกคนเรียนจบพละกันมาหมดเลยมึง
มัด
วิเคราะห์กันเก่ง
มัดกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาเรา
มันมัดใหญ่ muscle กล้ามเนื้อมัดใหญ่
ขานะอย่าว่าขา
ให้น้องตอบ
อ๋อใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นมัดกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างแข็งแรง นี่ผมตอบถูกไหมถ้าเกิดว่าผมพูดอย่างนี้ หมายถึงขาหมายถึงขาไง
เจมส์คิดเหมือนพี่ไหมล่ะ เออเจมส์คิดเหมือนพี่ใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าเราวิ่งเยอะ
เออพี่ก็คิดอย่างนั้น
ใช่ครับ ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แต่วิ่งเยอะๆไม่ดำไม่วิ่งเยอะๆแต่ไม่ดำเลยนะครับขาว
เขาวิ่งตอนเช้า
วิ่งก็วิ่งตอนเช้า
วิตามินดี
พอแบบว่าเช้ามากๆแดดออกแล้วก็ไปอะไรเงี้ย ใช่
แต่พอคนโฟกัสผิดจุดไม่ได้โฟกัส accessory รองเท้าแต่ไปโฟกัสที่ต้นขาเราเรารู้สึกยังไง
ครับ ก็รู้สึกว่า
สั้นอีก
ฮึกเหิมนะครับ
เออเข
ไม่ได้ฮึกเหิมหรอกผมก็ไม่รู้สึกยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็ประมาณนั้นแหละครับ
ิม
แต่
เพราะว่าเคยใส่ขายาววิ่งแล้วร้อน
อ๋อมันไม่ดีมันไม่ควรมีว่าไม่เหมาะกับเมืองไทย
เออเจมทำถูกแล้วเจมทำถูกแล้ว
มันสั้นได้อีก
เออ
เออผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่เห็นไหมเออ
มันสั้นได้กว่านี้ไหมคะเจมส์
นี่ก็สั้นสุดเลย ถ้าเกิดสั้นกว่านี้ก็คือคงไม่ต้องใส่อะไรวิ่งแล้วแหละครับ
แล้วเคยมี
แต่มันทำไม่ได้นะครับมัน
เออเห็นไหม
ผิดกฎหมายอนาจาร
อ่า18 บวก
ฟังไว้นะคะ
เคยมีคอมเมนต์แซวๆบ้างไหมแบบว่าเออพี่เจมส์
ข่าวเนาะวิ่งจนข่าวเนาะ
ใส่สั้นเออค่ะอะไรอย่างเนี้ย
จริงๆผมยังไม่เคยเห็นคอมเมนต์เลยนะครับเพิ่งมาเห็นเพิ่งคือเพิ่งมารู้วันนี้แหละครับ
เออ
จากพวกนี้นะคะ
เพิ่งจากพี่ๆด้วย
แต่เราไม่เขินใช่ไหมเวลาคนไปโฟกัสว่าอู้พี่เจมส์
มันโฟกัสผิดจุดอะไรอย่างเงี้ย
ขาวจัง
ไม่เขินไม่เขินไม่เขินครับเพราะว่าปกติเราใส่วิ่งก็ใส่ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ชุดออกกำลังกาย
คือเขาเรียกว่าเห็น
ก็รักษากล้ามขาไว้เนาะ
ใช่ พยายามเวทกล้ามขาไว้เยอะๆนี่เราพูดถึง
อ่ะพี่เจมไป
อ่ะ
ขาเนาะ
ขาล่าสุดวันเกิดโฟมค่ะ
ครับผม ครับผม
มีรูปไปไอจีเพื่อนอะไรอย่างงี้เป็นไง
อ่าครับ
ไป
บ้างคะ
โผล่ในไอจีเพื่อน
มีรูปผมอ๋อครับ
ไม่รู้ไปโผล่ในไอจีเพื่อน
เพื่อนลง
ไอจีเพื่อน
เออ
อ๋อใช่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 ครับใช่
อันนั้นก็คือ
อ่ะเป็นยังไงบ้างปีนี้
ครับปีนี้ไม่มีอะไรพิเศษครับวันนี้ปีนี้ก็ ไปทานข้าวกันใช่ครับก็
มีของขวัญให้เขาไหมคะ
Happy Birthday เข้าไป มีเล็กน้อยเล็กน้อยครับ
อะไร
เล็กน้อยครับ
แง้มได้ไหมคะ
นาฬิกาหรือเปล่า
แง้มแง้มแง้มไม่ค่อยได้ครับ
เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคิดเยอะไหมว่าเราจะถึงวันสำคัญแบบนี้ต้องให้อะไรเขาต้อง
แง้มนะครับ
ยาแย่
ทำอะไรยังไงอะไร
จริงๆก็ไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นนะครับคือด้วยความที่ผมโชคดีเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบ ต้องการอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นหรือว่าคือเขาไม่ได้ request ของแบบโอ้ใหญ่ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าอย่างเขาบอกว่าถ้าเกิดไปกินข้าวกันก็คือโอเคแล้วใช่ก็ถือว่า
พาไปเลือกเองไหมคะหรือ
เป็นสิ่งที่โชคดี
พาไปเลือกเองไหมคะหรือ
ซื้อไปซื้อไปครับซื้อไปใช่ซื้อไป
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาแบบเอ้ยเคยพูดว่าอยากได้หรือว่าเราสังเกตหรือยังไงไหมคะ
อ่า เขาพูดว่าอยากได้ไหมเหรอ ไม่แน่ใจอ่ะ
หรือเราอยากให้
แต่อาจจะมีอาจจะมีใช่ใช่แต่ว่ามันคืออย่างของคืออย่างของขวัญเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องแบบราคาแพงก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าใหญ่โตอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
แต่มันก็คือความใส่ใจของเรา
เราก็ ใช่ใช่คือถ้าเกิดว่าแบบ
อาเจม spoil
หวานเจี๊ยบ
คือถ้าเกิดว่าเราอยากให้อะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็
โอ้เจ็บหน้าแดงเลย
เพราะว่าผมว่า
ไฟ
มันก็เป็นสิ่งที่แบบที่ดี
แล้วเขาเปิดแล้วเขาเซอร์ไพรส์เลยไหมเขาเปิดเขาเห็นแล้วเขาเซอร์ไพรส์เขาบอกอะไร
พอเราให้เขาไปแล้วเขาตอบมาว่า
เขาคือเขาก็ดีใจที่ได้ของขวัญครับ
อืม
อย่างรูปไม่มีลงเองเนาะอันนี้คือ
เจม เออเจมไม่ได้ลงเอง
ทำไมพี่ต้องไปหาในไอจีคนอื่น
เออ
อ่าก็ นั่นน่ะสิครับผมก็พยายามแบบ
เออ
ถามตัวเองอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงมีแหละมั้งครับผมคงมี
ยังกลัวกระแสหรือยังไงไหมคะถ้าเกิดลงเอง
โอ้มันเป็นเรื่องที่ตอบยากมากครับตอบยากมากเพราะว่าคือมันเหมือนกับคือมันมีเรื่องที่ผมคิดอยู่ในหัวเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืมอืม อืม
หรือมัน
ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งที่แบบโอเคก็เดี๋ยว
แสดงว่าตอนนี้เรายังห่วงเขาอยู่ใช่ไหมคะกับการที่แบบถ้าเราลงไปแล้วแบบเออจะโดนคอม
อยากเลือก
กระแสโซเชียล
เมนต์
ใช่
เนี่ย
คือจริงๆก็เป็นห่วงแบบทุกฝ่ายเลยครับคือทั้งความรู้สึกเขาด้วย
อืม
สมมติถ้าเกิดลงไปแล้วแบบมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดเราลงไปแล้ว แฟนๆเราที่แบบติดตามอยู่แล้วแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยคือด้วยความที่คือเราก็คิดเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับคือเราก็เกรงใจทุกฝ่ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะแบบจะควร
อืม
ควรจะทำตัวยังไงดี
ทำตัวไม่ถูก
ก็เป็นการตัดปัญหาก็คือไม่ดี
ใช่
ไว้ก่อนรอ
กว่า
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ได้มีโอกาสคุยกับเขาเหมือนกัน
ก่อน
เออ
เขาว่าไงบ้าง
ใช่เพราะว่าคือมันจะได้แบบไม่ต้องมีปัญหากัน
เขาว่าไงบ้าง
เขาว่าไงบ้าง
แต่ว่าเขาก็เข้าใจเราอยู่แล้ว
เข้าใจ
ใช่ใช่ครับเขาเข้าใจ
เพราะเราก็เคยสัญญาว่าเราจะพยายามลงให้มากขึ้น
ดีโชคดีโชคดี
กลัวคนจะมองว่าเรา
ยังไม่เริ่มเลยให้มากเลย
กลัวคนจะมองว่าเราไม่คลั่งรักเหมือนคู่ของเพื่อนๆเราไหมครับคู่บอยคู่อเล็กอย่างเงี้ยค่ะ
สู้คนอื่นไหมล่ะเหมือนพี่บอยพี่อเล็กอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คนนั้นมันแบบว่าสุดเบอร์นะ
ปล่อยเขาไป
คนนั้นใช้คำว่าคนนั้น
คนนั้นครับ
เขาหลายคู่นะของเราเนี่ยในแก๊งเราเนี่ย
ชอบใช้คำว่า
เออ คนคนนั้นที่พูดถึงก็อาจจะเป็นแค่แก๊งของผมนะครับ
เออ
คือคนพวกนั้น
พวกนั้น
อาจจะแบบเกินเรื่องเกินราวครับ
รำคาญไหมคะ
มันมากไปไหม
เออรู้สึกมันไหมบางทีรู้สึกมัน
มันรำคาญในการกดไลค์ไหมมันต้องขึ้นฟีดเราบ่อยๆเพราะเราเป็นคนสนิทกัน
จริงๆผมบล็อกไปแล้วไง
ไม่อยากเห็นเนี่ย
ไม่คือไม่มองเลย
เออ
อะไรเห็นความรัก
ไม่อยากเห็นนะเนาะ
เป็นความหมั่นเคี้ยว
แต่เรียกว่าของเราก็คือเรียบๆแต่ว่าใส่ใจเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เสียงเปลี่ยนเลย
เอออยู่ดีก็สนุกไปเลย โอเคครับคุณเจมส์
เดี๋ยวขออนุญาตอีกนิดนึงค่ะ
เฮ้ย
ม้วนเลยเหรอ
ครับผม
เจมส์ค่ะเรื่องที่ก่อนหน้านี้พี่เกดเราอ่ะคือโดนกระแส
แล้ว จบแล้วจบ
เรื่องของว่า
ครับ
โซเชียลจบเลยวันละ
เรื่องเหยียดเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีโอกาส
แล้วประเด็นเรามันโดนขุดขึ้นมาตอนที่เราเล่นเรื่อง
อ๋อตอนนั้นที่เขาไปโปรโมทให้เฉยๆ
มาแซวเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราได้คุยกับพี่เกตไหมตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆตอนนั้นน่ะไม่ได้คุยกันจริงจังเลยนะครับก็แค่บอกว่าเป็นยังไงบ้างแค่ถามแบบสารทุกข์สุขดิบเฉยๆแค่นั้นเอง
จริงพี่เกดเขาเครียดไหมคะกับข่าวที่มันออกมา
ผมว่าเครียดนะคือด้วยความที่พี่เกเขาเป็นคนแคร์แบบความรู้สึกคนเยอะอยู่แล้วใช่แต่เขาอาจจะแบบว่าอาจจะแบบ
คนอื่น
ไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนหรือว่าใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่เราก็คือให้กำลังใจเขาเนาะ
ใช่คือผมก็แค่แบบถามสารทุกข์สุขดิบเป็นไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้กำลังใจ
ก็ไปกินหมูกระทะด้วยเป็นกำลังใจ
ตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้เจอเลย
โอเค
ก็
โอเค
โอเค
อันหนู insert ก่อน เอามีต่อแม่